สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับพี่มุกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะพี่มุกมีทุนเรียนภาษาจีนนะคะนำมาฝากน้องๆกันเนาะว่าเราก่อนที่จะไปเรียนประเทศจีนหรือน้องๆหลายคนตอนนี้กำลังเริ่มวางแผนนะคะว่าเออฉันจะไปประเทศจีนแล้วจะขอยื่นทุนประเภทไหนดีนะคะที่จะเหมาะสมกับเรา วันนี้ค่ะพี่มุกมีเนื้อหามาฝากกันเนาะก็ทั้งหมดนะคะที่พี่มุกรวบรวมมาก็คือจะประมาณทั้งหมดเจ็ดทุนนะคะเรามาดูกันซิว่าในเจ็ดทุนนี้เราเคยรู้จักทุนไหนกันบ้างทุนแรกกันนะคะก็คือเป็นทุนรัฐบาลจีนหรือที่หลายๆคนจะรู้จักก็คือทุน ซี เอส ซี นี่เองนะคะก็คือเป็นทุนการศึกษาของรัฐบาลจีนที่มอบให้กับทางมหาวิทยาลัยทั่วประเทศในจีนเลยแล้วก็ทุนนี้ก็คือเขาจะโอนค่าเบี้ยเลี้ยงรายเดือนนะคะเข้าบัญชีธนาคารของผู้รับทุนโดยตรงเลยเป็นประจำทุกเดือนจนกว่าเราจะสำเร็จการศึกษาเลยค่ะทุน ซี เอส ซี นะคะยังแยกย่อยออกเป็นประเภทต่างๆอีกไม่ว่าจะเป็นปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกจะมีทุกสาขาทุกคณะเลยนะคะซึ่งน้องๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมจากตัวเว็บไซต์ที่แนบมาให้ได้เลยนะคะ อันที่สองก็คือทุนขงจื้อนี่เองหรือว่า ซี ไอ เอส หลายๆคนจะรู้จักคำว่าขงจื้อใช่ไหมคะก็คือเป็นสถาบันการสอนภาษาจีนนะคะก็จริงๆทุนขงจื้อก็คือเดิมอยู่ภายใต้สถาบันขงจื้อนี่แหละหรือสำนักงานฮั่นปั้นนะคะซึ่งเป็นหน่วยงานบริหารการศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการของประเทศจีนในปัจจุบันนี้ทุนจากสำนักงานฮั่นปั้นจะประกอบด้วยไม่ว่าจะเป็นทุนระยะสั้นทุนระยะสั้นในที่นี้อาจจะเป็นหนึ่งเดือนหนึ่งเทอมหรือห้าเดือนนะคะหนึ่งปีก็แล้วแต่เนาะแล้วก็จะเป็นทุนปริญญาตรีทุนปริญญาโทแล้วก็ทุนปริญญาเอกสำหรับบางมหาวิทยาลัยนะคะโดยสำนักงานฮั่นปั้นน่ะก็จะเป็นผู้โอนเงินทุนการศึกษานี้เข้าเป็นรายปีค่ะจะแตกต่างกับทุนแรกเนาะทุนแรกก็คือจะให้แค่เป็นแต่ละเดือนจนเราจบการศึกษาแต่พอเป็นทุนขงจื้อเขาจะให้ครั้งละหนึ่งปีนะคะก็คือเข้าบัญชีของเรานี่เองโดยตรงเลยเหมือนกันทุนการศึกษาดังกล่าวจะครอบคลุมก็คือไม่ว่าจะเป็นค่าลงทะเบียนเรียนค่าหอพักค่าตำราเรียนนะคะค่าทำวิจัยถ้าก่อนที่เราจะจบเนาะแล้วก็รวมถึงค่าใช้จ่ายรายเดือนด้วยอันนี้เราก็จะต้องเหมือน manage เราเองนะคะว่าแต่ละเดือนเราจะใช้ยังไงบ้างเนาะต่อมาทุนที่สามนะคะก็คือทุนหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางหลายๆคนอาจจะรู้จักก็คือ One Belt One Road นี่เองนะคะอันนี้ก็คือมันเป็นทุนของท่านประธานาสีจิ้นผิงเขามีนโยบายค่ะเกี่ยวกับหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางนะคะก็คือนักศึกษาต่างชาติที่ยื่นทุนขอเพื่อการศึกษาในเข้าประเทศจีนจำนวนมากขึ้นเนาะก็เลย ปัจจุบันก็คือมันจะมีทุนพวกนี้อยู่ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีทุกมหาลัยหรือทุกสาขานะคะ แต่เมื่อกี้ที่พี่มุกได้กล่าวไปสองต้นแล้วนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นทุนขงจื้อหรือว่าทุนทางรัฐบาลจีน อันนั้นก็คือจะเป็นทุนที่นิยมกันมากที่สุดแล้วเด็กไทยนะคะ โอเค ต่อมาเรามาดูทุนรัฐบาลสำนักงานกพกัน ทุนรัฐบาลอันนี้ก็คือเพื่อดึงดูดผู้ที่มีศักยภาพสูง เป็นการเปิดโอกาสให้กับนิสิตนักศึกษานะคะ รุ่นใหม่อ่ะเข้าไป เข้าไปเรียนแล้วก็ไปทำงานเพื่อพัฒนาประเทศ อันนี้ก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โอเค ต่อมาทุนเส้นทางสายไหม ทุนเส้นทางสายไหมเริ่มในปีคศสองศูนย์หนึ่งหกนะคะ เป็นทุนการศึกษาที่รัฐบาลจีนผลักดันให้ขับเคลื่อนไปคู่ขนานกับทุนหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางก็คือ One Belt One Road เมื่อกี้นี้เอง นะคะ ต่อมาทุนรัฐบาลท้องถิ่น ทุนรัฐบาลท้องถิ่นเป็นทุนการศึกษาที่รัฐบาลท้องถิ่นนะจะมอบให้กับแต่ละ มหาลัย แต่ว่าเขาก็จะมีเงื่อนไขของเขาเนาะ โดยรายละเอียดทุนนะคะ ไม่ต่างจากทุน ซี เอส ซี หรือทุนรัฐบาลเลยนะคะ อันนี้ก็คือจะมีทั้งหมด สามสิบ แห่ง เราสามารถที่จะต้องดูจากเว็บไซต์ของแต่ละมหาลัยด้วยนะคะ ว่าเขายังไงบ้างเนาะ ต่อไปนะคะ เรามารู้จักทุน เอ เอ็น เอส โอ กันเนาะ ทุนนี้ค่ะก็คือเปิดโอกาสให้กับนักเรียนนักศึกษาหรือนักวิชาการที่ไม่ใช่พลเมืองจีนนะคะ ได้มีโอกาสศึกษาต่อในระดับที่สูงกว่าปริญญาตรี ณ มหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศจีน แล้วก็มหาวิทยาลัยแห่งสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีนนะคะ ทุนการศึกษาประเภทนี้ก็คือเขาจะมอบให้ทั้งหมดสองโปรแกรมก็คือทุนป.โท แล้วก็ทุนป.เอกนะคะ อาจจะต้องเน้นเกี่ยวกับด้านวิทยาศาสตร์เนาะ ถ้าสังเกตดูนะคะ ก็ทุนนี้จะครอบคลุมเกี่ยวกับค่าลงทะเบียนเรียน ค่าเทอม ค่าใช้จ่ายรายเดือนนะคะ ค่าประกันสุขภาพ แล้วก็ค่าตั๋วเครื่องบินขาไปนะคะ อันนี้สามารถที่จะไปดูเพิ่มเติมได้เลยจากลิงก์ที่แนบให้นะคะ ตัวทุนของทุนนี้ โอเคค่ะ ก็ พี่มุกหวังว่านะคะ น้องๆหลายคนก็อาจจะเริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้นเนาะว่าเราจะไปดูจากทุนไหนนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วก็หลายๆทุนนะคะ เราอาจจะต้องเหมือนไปศึกษาจากเว็บไซต์ของมหาลัยด้วยนะคะ ว่าเราอะอยากจะเข้ามอไหนเข้าคณะอะไรหรือสาขาอะไรในของประเทศจีนนะคะ แล้วมอนั้นอะเขาจะให้เราอะลงทุนไหนนะคะบางมออาจจะเปิดทั้งทุนหงจื้อแล้วก็ทุนรัฐบาลจีน อันนี้เราต้องเหมือนไปศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะคะ โอเคค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่มุกในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย